สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางใจข่าวจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ยังอยู่กันที่ข่าวของทางธนาคารออมสินกันอีกหนึ่งคลิปนะคะ ก็ถ้าท่านไหนได้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ก็จะเห็นว่าบนหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินนั้น มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปบนหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน ก็สามารถชมผ่านคลิปของเราได้เลยนะคะ ทางธนาคารออมสินเพิ่มปุ่มลงทะเบียนเยียวยาสินเชื่อนะคะ บนหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงง่าย มีปุ่มให้คลิกลงทะเบียนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ บนหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ ได้เพิ่มปุ่มอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการบนหน้าเว็บไซต์นะคะ ก็มาตรการในการพักชำระหนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่บนหน้าเว็บไซต์ ก็จะมีการลงทะเบียนจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ เป็น Red Zone แล้วก็จะมีการลงทะเบียนจังหวัดพื้นที่ทั่วไปนะคะแล้วอีกปุ่มหนึ่งนะคะที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือการลงทะเบียนขอสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนะคะ ใครที่อยากจะขอสินเชื่อแล้วมีที่สามารถนะคะยื่นคำร้องผ่านตรงนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ทางหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินนะคะ การลงทะเบียนสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มีที่มีเงินนั้นทางธนาคารเขาได้แจ้งว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งทางหน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินก็ได้แจ้งมาแบบนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกไปติดต่อทางสาขากับทางธนาคารออมสินก็สามารถที่จะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสินได้เลย ซึ่งเขาได้อำนวยความสะดวกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการพักชำระเงินต้นนะคะ มาตรการในการพักชำระดอกเบี้ยต่างๆนะคะ ก็ลองเข้าไป คลิกข้อมูลแล้วก็ไปกรอกข้อมูลดูนะคะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ตรงไหน พื้นที่สีแดงก็จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบแปด จังหวัดนะคะ แล้วก็จะมีจังหวัดของพื้นที่ทั่วไปด้วย ก็ให้ความช่วยเหลือทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยติดตามอัปเดตข่าวสารกับทางช่องมาโดยตลอด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นเขาจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเหมือนๆกับเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตข่าวสารสั้นๆค่ะ ก็ครั้งหน้านะคะจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ฟังอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันสวัสดีค่ะ